ครับ เสียบมาก็จะเป็นไฟ นะฮะ ก็ขึ้นตามลวดลาย die cut รอบๆของเมาส์นะครับ ไฟก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ดูตามนี้ ก็มีตรงโลโก้ของ NUBWO นะครับ ด้านหลังนะตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน ลื่นกันไถลนะฮะเวลาใช้งานนี้นะครับ แล้วก็มีพวกปรับ DPI นะฮะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวเมาส์ของ NUBWO กันนะครับ ตัวนี้เป็น nubwo X Series นะครับ ตัวนี้เป็น X40 X43 นะครับ X43 Balrog นะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาสำหรับ เกมเมอร์เลยนะฮะ เป็นรูปทรงสมมาตรนะฮะตัวนี้ นะครับ สมมาตรคือ ทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะเราสามารถใช้มือซ้ายมือขวาจับกันได้นะฮะก็รายละเอียดด้านนอกเดี๋ยวดูกันก่อน ตัวนี้ก็เป็น RGB นะครับ เป็นโหมดไฟ RGB นะครับ ก็ให้ไฟได้ครบทุกรายละเอียดสีเลยทีเดียวนะครับ มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ เมาส์อันนี้นะครับ ก็จะเป็น มี 7 ปุ่มนะครับ ตัวนี้ ก็ออกแบบมามีถึง 7 ปุ่มเลยนะฮะ ก็ปรับความละเอียดได้ถึง 6,400 เลยนะครับ แล้วก็ response rate 125 Hz นะครับ ตัวนี้ใช้สวิตช์แบบ Hano Switch นะครับ ซึ่งมีความทนทานถึง 5 ล้านเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะมีน้ำหนัก ถึง 140 กรัมเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าหนัก หนักอยู่นะฮะ สำหรับใครที่ต้องการเมาส์ที่มีน้ำหนักดีๆนะฮะก็ตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่ต้องการเมาส์เบาๆ หรือว่าไม่หนักมากให้ตัวนี้ก็ ไม่น่าจะเหมาะสมนะครับ ก็บอกไปก่อนเลย ใครต้องการเมาส์ที่มีน้ำหนักจับกระชับนะครับ ก็ต้องตัวนี้เลยนะฮะอย่างอื่นก็บอกพวกรายละเอียดพวก RGB พวกไฟนะฮะก็รองรับ support เกมทั่วไปได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เอาเดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวเมาส์กันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวเมาส์กันนะครับ ด้านในนะฮะก็มีพวกคู่มือสติ๊กเกอร์นะฮะทั่วไปนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เมาส์นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะ ก็เป็นรูปทรงสมมาตรนะครับ ก็คือจับได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ ได้ทั้งมือซ้ายมือขวากระชับนะฮะสำหรับคน ที่ต้องการเมาส์ตัวใหญ่ๆนะฮะตัวนี้จับกระชับถนัดมือเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าปุ่มมันก็ออกแบบมาสำหรับ มือขวาอยู่ดีนะฮะเพราะพวกปุ่มรายละเอียด ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะอยู่ทางด้านนี้นะฮะ สายนะครับตัวนี้ ก็เป็นสายถักนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายถักนะครับ อย่างดีนะฮะ แล้วก็มีตัวฉนวนเขาเรียกว่าไม่ใช่ฉนวนเป็นตัวกันสัญญาณรบกวนด้วยนะครับแถม มาพร้อมกับสายนะครับ ก็เมาส์ทั่วไปก็จะไม่ค่อยมีตัวกันสัญญาณรบกวนตัวนี้มานะฮะตัวนี้ก็ โอเคเลยมีกันสัญญาณรบกวนให้มาพร้อมเรียบร้อยนะครับ ตรงที่เสียบนี่ก็จะมีเป็น โลโก้ของ NUBWO นะครับ เดี๋ยวเราลองมา เสียบดูสีสันของไฟกันหน่อยนึงนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูสีสัน ของไฟกันหน่อยนึงนะครับ นะครับเสียบมาก็จะเป็นไฟ นะฮะ ก็ขึ้นตามลวดลาย ไดคัตรอบๆของเมาส์นะครับ ไฟก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ดูตามนี้ ก็มีตรงโลโก้ของ NUBWO นะครับ ด้านหลังนะฮะตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน ลื่นกันถลายนะฮะเวลาใช้งานนี้นะครับ แล้วก็มีพวกปรับ DPI นะฮะสีนี้ก็จะเปลี่ยนตามกันไปนะครับ ตอนเรากดปรับ DPI นะฮะ เอาละครับก็ รายละเอียดทั่วๆไปของเมาส์ตัวนี้นะครับ Nubwo X43 นะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดกัน คร่าวๆนะฮะก็ พอเป็นการตัดสินใจเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ โอเคสำหรับแค่นี้ รายละเอียดก็มีอยู่แค่นี้นะครับขอบคุณครับ